คณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติกองทัพอากาศ สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ ท่านผู้มีเกียรติ เด็กและเยาวชนทั้งหลาย ผมขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆของกองทัพอากาศ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์เพื่อเด็กและเยาวชนของเราในงานวันเด็กแห่งชาติของกองทัพอากาศวันนี้
<laughs> อันนั้นน่ะไม่เกี่ยว สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายธนกิจ สิริวงศ์อยู่โรงเรียนสอน
ครับ อ่า โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหาร มาเที่ยวงานวันนี้สนุกไหมครับ อ่าขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรครับ อ่าเราอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เซนต์โดมินิกครับ
อยู่ปออะไรครับ
มสี่ครับ
ปสี่นะครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ทหารเรือครับ
แล้วมาเที่ยวงานสนุกไหม อ่า ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนมัธยมศึกษา
ปออะไรแล้วคะ
ปสอง
มาเที่ยวงานวันเด็กสนุกไหม
สนุก
แล้วทำไมถึงมาเที่ยวเที่ยวกองทัพอากาศคะ
อยาก
<laughs>
นอกจากการแสดงอยากขึ้นเครื่องบินหรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามกับบริเวณงานนะครับ
อ๋อกลัวความสูง แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ฐานอากาศโยธินมีการแสดงมากมายนะครับ